สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ Moonlight Camping Khaokheow จังหวัดชลบุรี เราจะมาแคมปิ้งทำกิจกรรมสนุกสนุกที่นี่กันนะคะ
เอาตรงไหนดี
ตอนนี้นะครับก็กำลังเลือกที่กางเต็นท์อยู่นะครับ แล้วก็มีสระน้ำให้ด้วยนะครับ ค่าบริการกางเต็นท์คนละ สองร้อยห้าสิบ บาท เด็กเล็กแบบมาวินฟรีครับ สามารถเข้าลานกางเต็นท์ได้ตั้งแต่ สิบ โมง อันนี้ก็กำลังขนของไปนะครับ เขาก็จะมีรถเข็นให้เราฟรีด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับก็เริ่มกางเต็นท์กันได้เลย ตอนนี้มันกำลังจะกางเต็นท์มาช่วยคุณพ่อคุณแม่กางเต็นท์ด้วยนะคะ สนุกมาก มันก็ชอบด้วยนะคะ เย้ เต็นท์ของเราใกล้จะเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะครับมีหมูกระทะขายชุดละ สามร้อยห้าสิบ บาทด้วยนะครับ
บรรยากาศดีมากๆเลยครับ
ตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นเวลาที่จะนอนกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็
Good morning
นอนไปแล้วแล้วก็เช้าแล้วนะครับ
เช้าแล้วครับ ตอนนี้เว
อามันก็ทำกาแฟอยู่
โอ้ลมพัดแรงมากเลย หกโมงห้าสิ่บแปด
ใช
อืม หนูมานั่งบดดีๆดีครับ
แล้วตอนกลางคืนก็หนาวมาก ตอนนี้มันก็กำลังชงกาแฟอยู่นะครับ มาทำอาหารเช้ากินกันเถอะ เดี๋ยวนี้เขาก็มีลานใหญ่เบ้อเร่อเทอให้ด้วยนะครับแล้วมันก็กำลังเล่นว่าวอยู่ คลิปนี้สนุกมากนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันต่อไปในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่องmadooMawinด้วยนะครับ บ๊ายบาย